งั้นมึงกับกูแฟแฟมาจีบกันคนละวันมึงวันคู่กูวันขี้นั่นไงลิงนี่ก็ลิงลิงอะไรลิงจักจัก๊กมอส่คันนี้สอนได้แค่คนเดียวรับเฉพาะคนรู้ใจพีค่ะ พี่ติมาเมืองไทยเป็นครั้งแรกเนี่ยรู้สึกยังไงคะใครว่าเขามาครั้งแรกล่ะเขามาสมุยกับสมัยไปเลยออย่านี่โอเเ็ทฉันสัมภาษณ์พี่ตีตอยู่นะฉันไม่สัมภาษณ์แกแล้วแกถามภาษาไทยอะ่ะเขาจะฟังออกไหมล่ะอิงโง่อม่ไหนแล้วราอยู่นะอยู่ประจวบแล้ว What's y อยู่ a m e อ๋โอ,โอ,โ,อ,โ,อ,โ,อโอ้ยโอ้ยอืมน้อถอยไฮโต้คืนนี้ฉันมีโปรเจกต์ฉลองสอบเสร็จสนใจบ้างกูกำลังมีความรัก,กว่ะใครเปอนผู้หญิงที่โชคดีันว่นี้หรอสีหรอทำไรอยู่อ่ะขี้อยู่เหรอเราซื้อลนมมาฝากเจ้าเนี้ยอร่อยที่สุดนะเล่ออะไรของแกเจ้าไม่เอา เฮ้ย <Hey, S 2> แกไม่ต้องแกงใจเว้ยวมันาต้องฝาดโซ่อย่าทำงี้เลยว่ะฉันว่ามันไม่เวิร์กหรอกอาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไรอย่างน้อย พูดแล้ววะมันไม่มีเซสม,มันมไม่ใช่เบอร์แอคไว้ดนะันจะไปกับฉันานาขอบพรเธอหน่อยดีอ่ะอ่ะเอามือถือมาดิโทรไปทีทุกวันเลยได้ปะ นะยะเฮ้ยอีแก่ที่ไหนเนี่ยอย่างน้อยฉันเคยได้รัก